คนไทยคนแรก สื่อท้องถิ่นยันเอง นุศรา เตรียมจารึกชื่อประวัติศาสตร์บนแดนลุงแซม sanook.com เว็บไซต์ข่าวชื่อดังแห่งเมืองซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริการายงานว่า ซาร่า นุศราต้อมคำอดีตมือเซตระดับตำนานทีมชาติไทย เมื่อมือเซตสาววัย 38 ปีเตรียมลงแข่งขันลีกวอลเลย์บอลใหม่ล่าสุดของสหรัฐอเมริกาให้กับสโมสรซานดิเอโกโมโจที่เพิ่งเปิดตัวโลโก้ไปสดๆร้อนๆเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเตรียมพร้อมลุยศึก USA Pro Volleyball Federation ลีกอาชีพใหม่ของชาติช่วงต้นปีหน้าต่อไป โดย USA Pro Volleyball Federation จะมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 7 ทีมประกอบไปด้วยแอตแลนตาไว โคลัมบัสฟิวรี แกรนด์ราปิดไร ลาสเวกัส โอมาฮาซูเปอร์โนวา ออร์แลนโดวอลกิรี และซานดิเอโกโมโจ รวมไปถึงอีก 2 ทีมที่จะเข้าร่วมในปี 2025 อย่างดัลลัสและแคนซัสซิตี้ ซึ่งตามข่าวระบุว่าการเข้าร่วมทีมในศึก USA Pro Volleyball Federation จะทำให้นุศราต้อมคำกลายเป็นผู้เล่นชาวไทยคนแรกที่ได้ลุยลีกใหม่ป้ายแดงระดับชาติของเมืองมะกันทันที และแน่นอนว่าจะเป็นการเปิดทางให้นักกีฬาไทยและทวีปเอเชียตามมาสมทบอีกหลายคนอย่างแน่นอน สำหรับ USA Pro Volleyball Federation จะแข่งขันทั้งหมด 16 สัปดาห์จำนวน 24 แมตช์ โดยในรอบทั่วไปแข่งวันที่ 24 มกราคม ถึง 12 พฤษภาคม 2024 และรอบชิงชนะเลิศ 16 ถึง 19 พฤษภาคม 2024